ไม่อยากติดโควิด ติดก็ไม่อยากตาย ทำยังไงดีคะคุณหมอ วันนี้หมอมีคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคสหรัฐอเมริกามาแนะนำ ติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพีรนุช ธัญญาหาร จากเพจ Dr.Pongsatorn และ Dr.Peeranuch ค่ะ ตอนนี้ดูข่าวทุกวัน น่ากลัวมากขึ้นนะคะ มีเคสของคนเป็นโควิดเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะ วันนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเคส แล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยกันถึง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ แล้วเมื่อวานถ้าใครได้ดูข่าว ก็จะเห็นว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ออกมาพูดแล้วค่ะว่าการที่เราเป็นโควิดระลอกนี้ค่ะ จะรุนแรงนะคะ แล้วมักจะลงปอด พอลงปอดเนี่ย ก็จะมีคนส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็จะมีโอกาสเสี่ยงชีวิต เสียชีวิตได้สูงค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยค่ะ มีคนโทรเข้ามาหาหมอเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามาด้วยค่ะ เพราะแต่ละคนก็เครียดค่ะ ติดแล้วก็กลัวจะเป็นหนักค่ะ ทำยังไงได้บ้าง วันนี้หมอมีคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า CDC นะคะ ย่อมาจาก Center of Disease Control ค่ะ ซึ่งจะทำงานคล้ายๆกับกรมควบคุมโรคบ้านเราค่ะ ก็คือจะทำหน้าที่คอยดูแลโรคต่างๆ โรคติดต่อ ว่าอันไหนมีปัญหาตรงไหนบ้าง แล้วก็มีงานวิจัยต่างๆ เข้ามาสนับสนุนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ covid สิบเก้า เราก็รู้จักมันมากขึ้นนะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ แล้วได้ตีพิมพ์ แล้วเอามาสรุปเป็นคำแนะนำต่างๆ ซึ่งบันทึกอยู่ในเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกา หรือว่า CDC เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ แรกเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากติดโควิด สิบเก้า ทำยังไง ที่สำคัญนะคะ ที่เราพูดถึงกันเป็นประจำเลยค่ะ ก็คือการสวมแมสเวลาออกนอกบ้านนะคะ
ค่ะ
ออกไปข้างนอก เราจะต้องสวมแมสค่ะ ตอนนี้นะคะ CDC แนะนำ
ในกลุ่มที่ในกลุ่มประเทศที่มีการระบาดมากเนี่ยให้ใช้สองชั้นเลยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยสองชั้นนะคะ แต่บางคนถ้าปัจจัยไม่เพียงพอเราอาจจะใช้เป็นหน้ากากผ้าชั้นนอกหน้ากากอนามัยด้านในก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถหาหน้ากากอนามัยได้ได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้เราใส่สองชั้นเลยเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งต่างๆ หรือตัวเชื้อโรคที่จะเข้ามาสู่บริเวณจมูกและปากของเรานะคะ นอกจากการสวมแมสแล้วนะคะ ก็ยังมีคำแนะนำจาก CDC เนี่ยมาอีกก็คือการล้างมือบ่อยๆค่ะ การล้างมือก็คือเหมือนเป็นเกราะป้องกัน ถ้าเราไปหยิบหรือไปจับอะไรที่มีเชื้อโรคมาเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ล้างเอาสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคนั้นออกไปด้วยนะคะ มันเป็นการฆ่าเชื้อโรคได้ดีที่สุดเลยนะคะ ล้างน้ำสบู่นี่แหละ ล้างไปอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าเป็นกรมควบคุมโรคของไทยเราก็จะบอกว่าให้ร้องเพลงที่เราชอบไปเลย ยี่สิบ วินะคะ ล้างล้างล้างจนสะอาด เพื่อเอาเชื้อโรคที่ติดอยู่ตามนิ้วมือของเรานั้นออกไปนะคะ อันต่อไปค่ะก็คือการเว้นระยะห่าง ทุกท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าให้เว้นระยะห่าง แต่มันควรจะห่างแค่ไหนล่ะ ถ้าตามกรมควบคุมโรคของอเมริกาหรือ CDC เนี่ย เขาก็จะให้ห่างอยู่ที่ หก ฟุต หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าจำง่ายๆคือประมาณ สอง เมตรเลยค่ะ ห่างกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมแมสด้วย ถ้าเราทำได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งสวมแมสและเว้นระยะห่างเนี่ย โอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ย มันก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วอันถัดไปนะคะ ก็คือการที่เราต้องหลีกเลี่ยงเข้าไปอยู่ในชุมชนที่แออัดที่การถ่ายเทอากาศไม่สะดวกนะคะ การที่เข้าไปอยู่ในบริเวณที่คนเยอะๆนะคะ
ทำให้มีโอกาสจะสัมผัสเชื้อได้มาก มันอาจจะมีเชื้อที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศได้นะคะ ซึ่งมันก็มีวิจัยออกมามากมายหลายที่ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า มันมีโอกาสลอยอยู่ในอากาศได้นานหลายชั่วโมง ดังนั้นเราควรจะดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงเข้าไปในที่ชุมชน หรือที่อากาศปิด หรือในที่คนเยอะๆค่ะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวไหนนะคะ อยู่กับบ้าน หาความสุขกับการอยู่กับบ้านดีกว่านะคะ พอออกไปก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเอง และพอกลับเข้ามาก็เพิ่มความเสี่ยงกับคนที่เรารักในบ้านด้วยนะคะ อยากให้เราคิดไว้เลยว่าในคนที่เราไปพบเจอนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิด สิบเก้า กันทุกคน แม้แต่คนในครอบครัวเราเองนะคะ อย่าประมาท เพราะส่วนใหญ่คนที่ติดมักจะมาจากคนใกล้ชิดนะคะ แล้วเราก็จะประมาทว่าเราน่ะไม่เป็นหรอก หรือว่าคนใกล้ชิดเราน่ะไม่เป็นหรอก เราก็จะผ่อนคลายมากเกินไป เช่นอาจจะถอดแมส หรือกินข้าวร่วมกัน หรืออยู่ใกล้ชิดกันเกินไปเนี่ย มันทำให้เราเกิดโอกาสติดโควิด สิบเก้า ได้ง่ายกว่าคนที่ระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ
เราจะมีภาพให้ดูนิดหนึ่งค่ะ เป็นภาพที่อยู่ในเว็บไซต์ของ CDC ของอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ เป็นภาพแสดงให้เห็นว่าอันนี้คือการดูแลตัวเองให้ห่างไกลโควิดนะคะ ก็คือ stay at home นะคะ อย่าออกไปไหน อย่าออกไปที่ที่มีชุมชนคนเยอะๆ ใส่แมสนะคะ เวลาออกจากบ้านถ้าจำเป็นต้องออก แล้วก็ล้างมือนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงกันไปที่ที่คนเยอะเกินไป แล้วถ้าเราออกไปเจอใคร เราก็จะต้องอยู่กันห่างกันประมาณ หก ฟุตนะคะ หรือประมาณ สอง เมตรไปเลยนะคะ เนี่ยแหละ จำไม่ยากนะคะ ทีนี้นอกจากการที่เราดูแลสุขอนามัยตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ไม่ไปที่ที่ชุมชนนะคะ ล้างมือบ่อยๆแล้วเนี่ย เรามาดูเรื่องอาหารการกินกันบ้างค่ะว่า ทาง CDC เนี่ยเขาแนะนำยังไงนะคะ สิ่งสำคัญเลยเขาแนะนำ มีวิตามินนะคะอยู่สามตัวที่เขาแนะนำว่ามันดีมีประโยชน์และจะทำให้ภูมิต้านทานของ ร่างกายเราเพิ่มขึ้นค่ะ ตัวที่หนึ่งเลยคือวิตามินซีนะคะ ตัวที่สองวิตามินดี และตัวที่สามคือซิงค์ค่ะ แต่ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเขาให้ท่านผู้ชมอย่าไปกินอาหารเสริมหรือวิตามิน เขาแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าให้กินวิตามินซีที่มาจากธรรมชาตินะคะ คือผักผลไม้นั่นเองนะคะ ในบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีผลไม้เยอะมากค่ะ และผลไม้เหล่านั้นก็มีวิตามินซีเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นส้มนะคะ ฝรั่ง มะนาวนะคะ หรือแม้แต่พวกระกำนะคะ ท่านผู้ชมนะคะสามารถเลือกกินได้มากมายนะคะ แล้วถ้าเราสามารถเลือกรับประทานผลไม้ที่ เป็นของคนไทยเราเองเนี่ย มันก็จะดีในแง่ที่เราช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะคะ อย่างหมอนะคะ ชอบสั่งระกำนะคะ แล้วก็สละมาจากชาวสวนโดยตรงนะคะ สั่งใน Facebook แล้วก็ส่งตรงมายังบ้านเลยค่ะ เราก็ได้ทั้งวิตามินซีป้องกันโควิด แล้วก็ได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันด้วยค่ะ อันหนึ่งก็คือวิตามินดีนะคะ ทาง CDC แนะนำให้ดื่มนมค่ะ เป็นวิตามินดีที่ได้จากการดื่มนม low fat ที่ low fat เพราะว่าเราไม่อยากให้ได้รับไขมันที่มากเกินไปนะคะ แนะนำเป็นนม low fat จะดีกว่านมเนี่ยจะมีวิตามินดีซึ่งสามารถทำให้ ร่างกายเราได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอนะคะ และตัวที่สามนะคะคือซิงค์ค่ะ ซิงค์เราก็จะได้จากอาหารประเภทธัญพืชนะคะ เช่นถั่วต่างๆ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแดงนะคะ หรืออาหารทะเลนะคะ ก็มีซิงค์อยู่ในปริมาณมาก แล้วก็เนื้อสัตว์ค่ะ เน้นโดยว่าส่วนเฉพาะที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ อย่ากินไขมันเยอะเกินไปนะคะ เป็น lean meat ทั้งอาหารเหล่านี้ค่ะ จะเป็นอาหารที่มีซิงค์ในปริมาณสูง และถ้าเกิดเรากินทั้งสามอย่างเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายเรานะคะ ทำให้เราลดโอกาสที่จะเกิดโรคติดเชื้อต่างๆ อย่างเช่นไข้หวัด แต่ว่าถ้าใครนะคะมีปัญหาว่ารับประทานไม่ได้ รับประทานได้น้อย อย่างเช่น คนที่เพิ่งผ่าตัดลำไส้มานะคะ มีปัญหาทางด้านการดูดซึม อย่างนั้นคุณอาจจะต้องได้รับการเสริมจากภายนอกนะคะ แต่แนะนำว่าคุณจะต้องปรึกษาแพทย์ดีกว่า อย่าไปซื้ออาหารเสริมหรือวิตามินมารับประทานเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายจะทำให้คนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ cardio cardio ก็คือการออกกำลังกายเกี่ยวกับช่วยการทำงานของหัวใจและปอดนะคะ การที่เราออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะช่วย cardio เนี่ยมันก็จะช่วยให้การทำงานของปอดและหัวใจดีขึ้นค่ะ นอกจากทั้งหมดทั้งมวลที่หมอพูดมาไม่ว่ากันที่เราดูแลสุขอนามัยนะคะ อาหารออกกำลังกายแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่า ถ้าท่านใดเนี่ยมีโรคประจำตัว โอกาสที่โควิดมันจะลงปอดและเกิดปอดอักเสบและเสียชีวิตเนี่ยจะมีมากขึ้นค่ะ ดังนั้นถ้าใครนะคะมีโรคประจำตัวต้องระวังนะคะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมลองดูตรงนี้ก่อนนะคะว่า ดูในตารางนี้นะคะของ Center of Disease Control เนี่ยของ CDC ของอเมริกาเนี่ยเขาได้รวบรวมข้อมูลจะจะพบว่า คนที่อายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่เป็นและจะต้องนอนโรงพยาบาลก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ ตัว X เนี่ยก็คือเป็นจำนวนเท่านะคะ อย่างเคส ผู้สูงอายุก็คือจะมีมากเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยนะคะ ที่ต้องนอนโรงพยาบาล แล้วสำหรับ การเสียชีวิตนะคะ อย่างเช่นถ้าอายุ แปดสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ มีโอกาสที่จะเสียชีวิต ถึง แปดพันเจ็ดร้อย เท่านะคะ ของคนในวัยหนุ่มสาวเลยนะคะ จะเห็นว่าคนเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงนะคะ รวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือ กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่น คนที่มีปัญหาโรคปอด ปัญหาโรคไต หรือปัญหาโรคอื่นๆนะคะ ซึ่งปัญหา โรคประจำตัวเนี่ย เดี๋ยวหมอจะ พูดในคลิปถัดไปนะคะ ว่าคนกลุ่มไหน ที่เวลาพอเป็นโควิด แล้วมีโอกาสเสี่ยงที่จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากขึ้นนะคะ อันนั้นจะพูดโดยละเอียด แต่วันนี้คือจะรวมๆก่อนว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นแล้วเป็นหนักนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าแล้วทำยังไงดีอะคะ เพราะว่าเรื่องอายุเนี่ยมันแก้ไม่ได้ซะด้วย แล้วก็โรคประจำตัวเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ถ้าเป็นไปแล้ว ใช่ค่ะ ทั้งอายุแล้วก็โรคประจำตัวมันแก้ไม่ได้ ถ้าคุณเป็นไปแล้ว ถ้าให้ดีนะคะ คุณจะต้องดูแลสุขภาพต่างๆของคุณนะคะ ไม่ให้เกิดโรคประจำตัวตั้งแต่ในวัยหนุ่มสาว แต่ถ้าตอนนี้คุณอายุ สี่ห้าสิบ แล้วนะคะ คุณมีโรคประจำตัวนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ คุณก็อย่าลืมค่ะ คำว่าซ่อมก่อนเสื่อมนั้น ที่หมอคอยเน้นย้ำมาเสมอนะคะ ทางคุณหมอพงศธรก็เน้นย้ำตลอด เพราะว่าการที่เราซ่อมก่อนเสื่อมเนี่ย มันจะทำให้โรคต่างๆที่เราเป็นอยู่ อย่างเช่นโรคประจำตัวของเราเนี่ย มันไม่ลุกลามนะคะ อย่างถ้าคุณเป็นเบาหวานอยู่ คุณดูแลมันดีนะคะ คุมน้ำตาลได้ดี เวลาคุณเป็นโควิด ภาวะแทรกซ้อนมันก็จะไม่เยอะค่ะ หรือแม้แต่ว่าคุณเป็นวัยทองก็เถอะ แล้วคุณ ดูแลสุขภาพมันได้ดีเนี่ย อาการต่างๆคุณไม่มี พอคุณติดโควิด คุณก็จะรู้แล้วว่านี่คืออาการโควิด แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเนี่ย คุณจะแยกไม่ออกแล้วว่าไอ้อาการเหล่านี้ปวดเมื่อยอ่อนเพลียหนาวๆร้อนๆเนี่ย คุณเป็นจากโควิดหรือคุณเป็นจากวัยทองของคุณนะคะ มีคนไข้อยู่ท่านหนึ่งค่ะ ของหมอเนี่ยเป็นไทรอยด์นะคะ เป็นพิษ ซึ่งตอนช่วงที่เขาเป็นใหม่ๆนะคะ อาการเหมือนโควิดเลย แล้วหมอที่ตรวจเขานะคะ สงสัยว่าเขาเป็นโควิดหรือเปล่า ตรวจเช็คจนหมดแล้ว ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่ากลายเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษ เห็นไหมคะว่าโรคเหล่านี้มันทำให้เกิดความสับสน แล้วก็จะทำให้เวลาถ้าคุณเป็นโรคประจำตัวเหล่านี้ เวลาคุณติดโควิด คุณก็จะอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ ดังนั้นซ่อมก่อนเสื่อม ถ้าคุณเจ็บป่วยอะไรอยู่ คุณรีบดูแลรักษา อย่าปล่อยให้มันลุกลาม หรือแม้แต่คุณไม่ได้มีอะไร แต่ว่าคุณเริ่มอายุมากขึ้น คุณก็ต้องดูแลสุขภาพค่ะ บูรณาการร่างกายนะคะ ซ่อมก่อนเสื่อมตรงไหนทำได้ให้รีบทำนะคะ การที่เราดูแลสุขภาพ บูรณาการร่างกายนะคะ เหมือนกับเราชักเขย่อกับความเสื่อมที่มีค่ะ ถ้าเราดึงกลับมาได้เหมือนเราได้ย้อนวัย ย้อนอายุกลับกลับไปในวัยที่หนุ่มสาวนะคะ มันก็เหมือนกับว่าสุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะ เหมือนย้อนอายุกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อายุของคุณจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าอายุจะเป็นเพียงแค่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น แต่สุขภาพของคุณจะไม่แย่ลงตามไปด้วยค่ะ ถ้าใครชอบความรู้ดีแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe ค่ะ ดอกเตอร์พงศธร and ดอกเตอร์พิว Channel นะคะ ดูคลิปอื่นๆได้อีกค่ะ มีความรู้อีกมากมายเลยค่ะ และใน Facebook ก็กด follow หรือกดไลค์นะคะ จะได้รับความรู้ดีๆจากหมอเป็นประจำนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็อย่าลืม inbox เข้ามา ในนั้นเป็นระบบตอบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งหมอกับหมอพงศธรเนี่ยเขียนเรียบเรียงไว้ให้ค่ะ เพราะว่าถ้าตอบเป็นคนๆหมอตอบไม่ทันไม่ไหวแน่นอน เพราะมีงานอื่นด้วยนะคะ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ